สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหยกภาคินในรายการ Vintage Hit Song ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ ทางทีวีออนไลน์เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า นะฮะสามารถเข้ามารับชมรับฟังเนื้อหาสาระนะครับที่ทางรายการของเรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามไปพร้อมกันครับ
ช่วงแรกของเราในวันนี้นะคะ มาพบกับช่วงพักรบพบพัฒนากันก่อนนะคะ วันนี้เราจะไปดูภารกิจของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองห้า สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะ ได้จัดชุดปฏิบัติงานช่างพร้อมยานพาหนะ และเครื่องจักรกลออกปฏิบัติงานทางการช่างตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการปรับปรุงผิวจราจรนะคะ แบบแคปชีตกว้าง ห้า เมตร และก็ปรับปรุงผิวจราจร โครงการคอนกรีตเสริมเหล็กกว้าง ห้า เมตรนะคะ ณ พื้นที่ปฏิบัติงานตำบลบ้านท่อน และอำเภอน้ำโม่ง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายค่ะ
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ